มื้อสันวันดีมื้อนี้ เช้าวันที่ 16 มกราคม 2568 จ้า มื้อนี้แม่คำเตี้ยเฮาก็มีอาการเจ็บท้องนะคะ หลังจากที่เลยกำหนดคลอดมาได้ 3 มื้อจ้า ซึ่งท้องนี้ก็เป็นท้องที่ 3 นะคะ ตัวแรกนางได้ตัวผู้ ตัวที่สองนางได้ตัวแม่ รอลุ้นเบิ่งมื้อนี้จ้าว่าสิได้ตัวผู้หรือตัวแม่
แตกแล้วแม่ ดึงออกได้บ่ มันสิจวดออกมาเลยเด้อ อ๋อ นั่นออกได้บ่น่ะ
มื้อนี้เป็นวันครู ม่อนน้อยบ่ได้ไปโรงเรียน ก็เลยมารับบทเป็นช่างภาพให้แม่
ก็บ่เข้าไปใกล้เยอะดอก เดี๋ยวมันชน
หลังจากที่เห็นขาเริ่มโผล่นะคะ ก็เลยเข้าไปดึงซอยนางนะคะ แม่คำเตี้ยท้องนี่ก็ถือว่านางผอมนะคะ บ่อยากให้นางเจ็บท้องโดน ย้านนางบ่มีแฮงเบ่ง ท้องนี่ก็ออกง่ายอยู่นะคะ เพราะว่าลูกนางโตน้อย ท้องที่แล้วทับ KF31 นี่ลูกโตใหญ่คักจ้า รอบนี้ใส่อันช็อกโกแลตไว้จ้า ท้องนี่ก็ถือว่าลูกออกมานี่โตน้อยคักจ้า ถ้าสามโตนี่คือโตนี่คือน้อยสุดเลย พอออกมาแล้วเฮาก็เช็ดทำความสะอาดน้องนะคะ เน้นเช็ดน้ำอยู่ปากกับอยู่ดังออกให้หมดจ้า เช็ดปากเช็ดดังเขาออกดีแล้วนะคะ เฮาก็ค่อยปล่อยแม่เขามาเลียจ้า สรุปแล้วท้องนี้เฮาก็หมานตัวผู้จ้า ผลงานของเจ้าช็อกโกแลตนะคะ ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่คุมสีดีจ้า สีแดงดีบักคักเลยจ้า จนว่าออกเป็นสีดำ เรื่องเม็ดสีนี่บ่เฮ็ดให้ผิดหวังเลยจ้า แต่ว่าเขาก็คือมีน้ำหนักแรกคลอดที่น้อยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับลูกแม่คำเตี้ยสามโตนี่ คือโตนี่นี่คือน้อยที่สุดเลยจ้า แต่ก็ดีกับแม่พันธุ์ของเฮาก็คือมันออกง่ายจ้า เฮาก็ค่อยมาบำรุงเอาข้างนอก ลูกงัวตัวน้อยๆจั่งซี้นี่ก็มีข้อดีคือกันจ้า คือนางจะลุกกินนมได้เร็วจ้า พอขนแห้งนี่ก็เริ่มลุกกินนมเลย แม่คำเตี้ยรอบนี้ก็มีปัญหาคือจ่อยหลายแล้วน้ำนมอะก็บ่ค่อยมีปานใด ขนาดมื้อออกแล้วก็ยังบ่ทันได้มีน้ำนมไหลอยู่จ้า ต้องบำรุงกันแบบยาวๆเลย ลูกสมุนให้กำลังใจก็หลายหลายเด้อจ้า เทิงหมาเทิงไก่ ยืนเฝ้าซบลบอยู่ ลูกงัวเฮาก็แข็งแรงเร็วคักจ้า บ่ทันโดนก็เงยหัวอยากลุกแล้วเด้นั่นน่ะ สำหรับมื้อนี้เจ้าช็อกโกแลตน้อยก็ขอลาไปก่อนเด้อครับ ขอโตไปกินนมก่อนครับผม สวัสดีครับ